โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะนี่ก็ผมโอเคกับพี่ขวัญ KNcrazy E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 
คนสวยฮ่าฮ่าคนสวยฮ่าฮ่า
โอ๊ย มีคลิปไหนที่ไม่พูดว่า KNcrazy คนสวยไหมมีไหมฮึ
<laughs> ก็เขาสวยจริงๆอะเนี่ยน้องๆทุกคนก็ชมเขาทั้งนั้นนะว่าเขาสวยอะเธอ
น้องๆครับพี่ขอโทษครับบ้านพี่ไม่มีกระจกโทษที
<laughs> เดี๋ยวๆๆบ้านเราจะมีกระจกเยอะแยะโถเอ๊ยเธอนี่ก็นะโอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในโปรเจกต์ปุ่มหรรษาสุดฮานั่นเองค่ะ
<laughs> ผมภาษาสุดฮา holiday ฮู้ฮู้
วู้ฮู้ ใช่แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันใน map Holiday กันอีกแล้วนะคะซึ่งเขาก็มีอัปเดตคริสต์มาสมานะคะแต่ว่ามันก็เลยคริสต์มาสมาแล้วเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเราอยากเล่นค่ะทุกคน <chuckles>
ใช่ น้องจำได้ไหมประมาณ2 เดือนที่แล้วมันจะเป็นฮาโล่วีนอันนี้นั่นเองนะครับผมปุ่มฮาโลวีน
ใช ใช่แล้ว
อันนี้จะเป็นคริสต์มาสถึงมันจะเลยมาเดือนหนึ่งนะครับเพราะว่าพวกพี่ไม่ได้ไปเช็คอัปเดตนะไม่รู้มันอัปเดตมาเมื่อไหร่เหมือนกัน
ถูกต้อง ใช่แล้วซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นกันก็น่าจะนานแล้วอะเธอ
นานยัง พี่เดานะว่าต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นอันนี้นะครับวาเลนไทน์นะครับเพราะว่ามันใกล้จะถึงแล้วนะครับอีกประมาณ 2 อาทิตย์3
วาเลนไท น์ ใช่แล้วกุมภานะคะวาเลนไทน์
อาทิตย์ หรือไม่ก็อาจจะเป็นอันนี้ก่อนนะครับอันนี้พี่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่มันอาจจะเป็นตรุษจีนนะมันเลข 3 เนี่ย
นี่มันคืออะไรอะ ใช่เหรอวะตรุษจีน
มาเป็นมังกรไงเดานะคือมา holiday เกี่ยวกับมังกรอาจจะเป็นตรุษจีนนะเดา
อ๋อ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็ประมาณนั้นแหละโอเคเรามาเล่นคริสต์มาสกันดีกว่า
ไป ไปกันเลยกดสิคะกดกดกด
ไปไงเนี่ย อ่ะ
อ้าว
ต่อเขาให้เราเล่นอันนี้ก่อนแต่เราเล่นไปแล้วอ่ะ
เราเล่นไปแล้วกรรมงั้นเราก็ต้องไปเล่นแบบไม่อัดนะคะเดี๋ยวเรามาใหม่นะคะทุกคน
จะให้ไปแล้วโอเคเราก็ไปลุยด่านนั้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ไอ้ประตูตรงนี้ก็เปิดเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้ววู้ฮู
โอเคเรามาลุยกันเลยดี้กว่าครับพี่ขวัญคร
พัร้อมเล่นแล้วอะครับอะอุ๊ยน่ารักจังเลยอะ
บเฮ้ย
Snowman อะเย้เย้เย้
snowboy ได้ปะ
Snowball มันก็ต้องกลมๆอะเดี๋ยวนี้มัน Snowman อะมันเป็นผู้ชายมันเป็นคนน่ะ
เธอเราพูดว่า snowball เอ้ย snowboy
อ๋อ Snowboy คิดว่า Snowball นี่ไงปุ่มใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ
ไหน
ปิ๊งอ้าวถูกด้วย
แล้วทำไมเรามา
ก็เขากดพอดีเธออยู่ใกล้ๆเขาพอดี
เฮ้ยอะไรอ่ะอ้าวเจอพอดีเลยนะครับเดี๋ยว
Easy จังเลยอะครับ ไหน <laughs> โอ้โฮง่ายจังวะ
ทำไมมันง่ายจังวะเรายังไม่ทันเห็นอะไรเลยอันนี้เป็นก้อนเค้กเหรอ
กดครั บ มันมีทั้งหมด10ด่านหน้าตอนนี้เราผ่านมา2ด่านแล้วลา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 เขาก็เห็นแล้วปุ่มอยู่นี่
ไหน
อยู่ใต้พรมอันนี้ยังไงล่ะ นี่ไงดำๆตรงนี้มุมนี้
อ๋อเนี่ยนะ
ให้อ้าว <chuckles>
<laughs>
เย
เฮ้ยไวไปเป้ล่าเธอเพิ่ง1 นาทีเอง
<laughs> ง่ายเกินไม่เป็นไรด่านหลังๆอาจจะยากก็ได้
กี่ด่านแล้ววะเนี่ย
เฮ้ยอุ้ยขอขโมยหมวกเขามาใส่ดีกว่า
อุ้ย อุ้ยประตูอะไรปิดอ่ะเมื่อกี้
ประตูปิดหรือประตูเปิด
ประตูปิด
อ๋อนี่ไงประตูเปิด
อ๋อเธออยู่ข้างในไว้มันน่าจะอยู่ข้างหลัง
เอ้ย เอ้ยเอ้ย อะ
อยู่หลังประตูปะ
ไม่มีแต่ว่าเขาเห็นแล้วล่ะอยู่มุมเห็นแล้วข้างในนี้เข้ามาดิ
หลังประตู หลังประตู ไหน
มองเข้าไป
อ๋อเนี่ย
สีดำๆเลย <chuckles>
มาแล้ว
เยี่ยมโอ้โห
ไอ้เหี้ยเนี่ยอะไรอ่ะ
ชิวๆ easy อุ้ยไอตัวนั้นอ่ะเขาเรียกตัวอะไรนะตัวอะไรนะจำชื่อไม่ได้อ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ นกนกฮูก
ไม่ใช่นกฮูกดิ ไอตัวที่มัน
ตัวอะไร
เหมือนแฮมทาโร่อ่ะแต่ไม่ใช่แฮมทาโร่อ่ะ
แฮมสเตอร์
ไม่ใช่แฮมสเตอร์นี่มันอยู่ในป่าดิ
อะไรอ่ะ
อยู่ในป่าจำชื่อไม่ได้เหมือนกันเออบีเวอร์
บีเวอร์ ใช่เหรอมันตัวใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอบีเวอร์อะ
ใช่ ก็มันมีแต่หัวฮัลโหล
ใช่เหรอวะ
ก็มันก็น่าจะใช่บีเวอร์นั่นแหละ
ว่า พี่ว่าพี่ขวัญมัวเป็นคนน้องเชื่อพี่
บีเวอร์เชื่อพี่อะไม่งั้นน้องๆพูดมาว่านี่คือตัวอะไรพี่ว่าบีเวอร์ไหน
อุ้ยเจอแล้ว <laughs>
ง่ายจุงเลยอะครับ แล้วกดไงอะ
มันต้องกดยังไง
ใช่ตรงนี้กดไม่ได้อ๋อเนี่ยกดข้างล่างกดข้างล่างได้มั้ง
เนี่ย มาแล้ว
เอ้าโอเคกดไงอะ
<laughs> หามุมกดเอง เธอ
อ้าวได้แล้ว
บีเวอร์นี่ใช่คนที่ร้องเพลง Baby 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 oh ป่ะ
ไม่ใช่นั่นมันจัสตินบีเบอร์มั่วแล้ว
อ่ะไม่ใช่บีเวอร์เหรอไอ้บีเวอร์เหรอ่
ไม่ใช นั่นมันจัสตินบีเบอร์ บีเบอร์
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ฉันติดอะไรเนี่ย
ติด
ติดติด
ติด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 อ่ะ
ติด น่ะว่าแล้วว่าแล้วแย่งก่อนเลยแย่งมุกแย่งมุก
ติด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 ในเนี้ยมันเหมือนไม่รู้อะแต่ไม่แน่ใจว่าอยู่ในนี้เปล่า เนี่ยใต้บล็อกเนี้ย
รู้อะไร รู้นี่รู้นี้
เนี่ย ใช่เหรอตรงนู้นก็มีอ๋อเออใช่ว่ะดำๆนั่นไงเห็นแล้วปุ่ม
รู้เยอะเลิฟยูปั๊บ
ไปด้วยปั๊บ
เฮ้ยเธอมันเหลือกี่ด่านเดียวเพิ่งจะ4
เย
นาทีเองนะ
้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่ด่านแล้ว โอ้โหเหมือนไม่เห็นนะฮัลโหลอยู่ข้างบนหัวเลยเนี่ย
ไวเกิน เธอ
ฮะเฮ้ย
ตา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 
เฮ้ย ขอนั่งบ้างดิ
ตา
อยากนั่งด้วย
ตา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 
<laughs> ข อนั่งหน่อย โอเคเขาขอนั่งหน่อย
หยุดรถเองดิ
โอเคลง โอเคลงเขาจะนั่งแต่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 
จะไปเอาหมวกขี่ม้ามาจากไหนเนี่ย
แต่ไปขโมยเขามา <laughs> ไปขโมยเขามาจากด่านอื่นโอ้โหโอ้โห
เออเป็นไงเป็นไง
สนุกจังเลยอ่ะนี่ไงปุ่มเรากดกันไปกันเถอะ อึ๊บเย้ ถูกด้วยอ่ะโอ้โหเขาไม่คิดจะทำปุ่มหลอกให้เราเลยเหรอแบบ easy มากๆเลยอ่ะครับเออใช่
ไม่ทำยากๆหน่อยเหรอวะ เนอะ
easy มากอ่ะที่นี่คือที่ไหน อันนี้อะไร maker อ๋อ อันนี้คือเครื่องผลิตของขวัญนั่นเอง ว้า
ของ
ว
เธอดิเราห้ามใช้ใช่ไหมเพราะของเธอมีอยู่
ใช่แล้วอันนี้มันคือของเขาเองของขวัญ โอเคห้ามใช้ เพราะมันคือของพี่ขวัญ
ฮะ ฮะแย่อะขี้งก
<laughs> อ้าว ไม่ให้หรอก ชิชะชิชะ อุ้ยมีไฟด้วย เธอเห็นปะ ไฟมันสลับกันไปเห็นปะ นี่นี่นี่ไฟเนี่ย
ไม่เห็น
ดูดิ ดูตรงหลอดไฟดิ
อ๋อ
สวยอะ กระโดดขึ้นได้ไหมอะ
แล้วไหนปุ่ม
ไม่รู้ยังหาไม่เจอเลย อุ้ยทำไมมีของขวัญข้างบนด้วยอะ
มันขึ้นไม่ได้เธอมันติดหัว
อ๋อ มันติดหัวเหรอ เฮ้ย ด่านนี้หาปุ่มไม่เจอแล้ว
เอ๊ะแต่มันก็หกบล็อกทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ
มันอาจจะมีไอ้นั่นบังหัวอยู่ไง
เนาะ
นี่ไง มันมีบล็อกข้างบนเนี่ย เราเลยกระโดดขึ้นไปไม่ได้ เออ แต่มันก็พอดีนะ
เออมาพอดี อ๋อมันกระโดดไม่ถึง
อ๋อ โอเค ช่างมันเถอะหาปุ่มก่อน <laughs> หาปุ่มก่อน
แล้วทำไงให้ถึงวะ
ปุ่มอาจจะไม่ได้อยู่ข้างบนนั้นก็ได้นะหาปุ่มก่อน
หาปุ่มก่อน ไอ้ปุ่มหาปุ่มก่อน
ก็ค่อยจะมาหาปุ่มอะเข้าใจปะ เขาจะมาหาปุ่มอะ
เอ๊ะ
ก็จะอยู่ข้างในนี้หรือเปล่า
เอ๊ะ อยู่ไหนวะ
ในนี้อาจจะมีปุ่มแอบซ่อนไว้นะ เราเปิดทุกอันเลย นี่มันโต๊ะรีแพร์นี่นะ เอ๊ะ ฮัจจุบ กระโดดไม่ได้จริงๆหรอ
ไหนวะ
เอ๊ะ พยายามดูอยู่ครับผม นี่ไงบอ
เจไม่เห็นจริง
กว่าง่ายไง ทีนี้เขาทำยากให้แล้ว แล้วก็หาไม่เจอ <laughs>
ๆเออไม่เจจริง
เขาทำยากให้แล้วก็หาไม่เจอ เขาว่ามันน่าจะอยู่ข้างบนว่ะเธอ
เหรอ
มีแววอ่ะ เพราะว่าข้างล่างมันไม่ได้มีรูมีซอกอะไรที่มันจะสามารถซ่อนไว้ได้เลยอะ แต่คนนี้เขาเก่งเรื่องการซ่อนตามซอกนะ
ใช่เปล่า
อาจจะต้องดูตาม ซอกบล็อกดี
นี่ไง
ๆ ไหน ใช่หรอ
ใช่ป่าวะ
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย โอเคเก่งจังเลย
ทำไมเขาไม่ไปวะ
กดไมค์เออว้าว
เป็นไงล่ะแม่นเอ้ยอะไรอะทำไมมันหนืดอ่ะเราอยู่ใต้น้ำเหรอ
ด่านใต้น้ำใช่ แล้วทำไมเราว่ายน้ำไม่ได้หรอ นี่กด control ว่ายน้ำ โอ้ย มองไม่เห็นอะไรเลย
แล้วทำไมเราถึงหายใจได้อะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เขาทำให้เราหายใจได้แน่ๆเลยเนี่ย
เราขึ้นบกไม่ได้ด้วยนะ
<laughs>
ฮะมันมีปูอยู่บนหัวเธอเห็นไหมน่ะ
อ๋อเห็นแล้ว กดไงกดได้หรอ กดไม่ได้
ไม่ได้
กดไม่ได้
เอ้ย
เราต้องหาทางขึ้นแล้วว่ามันต้องมีทางขึ้นว่ะ
เปิดกล่องไม่ได้เธอ
ใช่ เขาก็พยายามเปิดกล่องแล้วมันเปิดกล่องไม่ติด เอ้ยแล้วให้เราขึ้นยังไงอะ
อ๋อ นี่ไงทางขึ้นเจอแล้ว
ไหนอะ โอเคขึ้นทางไหน อ๋อ ตามด้วยครับ
โอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้โหไม่มีโอเคไม่ขวัญไม่ผ่านเลยนี่
โอ้โห โอเคอย่างเก่งอะครับ ที่นี่ที่ไหน
นี่เตาเผาเตาผิงเธอมาอุ่นไฟแล้ว
อ๋อเตาผิง
อ๋
หนาวจังเลยอะ
ไม่แน่ยางพี่ขวัญเลย
มันไม่เข้าไม่เล่า
<laughs>
มันเข้าไม่ได้เห็นไหมว่าเขามีรั้วกันไว้อยู่เข้าไม่ได้
ฆาตกรรม และอดกินเนื้อพี่ขวัญย่างเลย
<chuckles> ว้ายเสียใจด้วยนะ
เนื้อหมูย่าง
ไม่ได้กินเนื้อหมูอันแสนอร่อยอะนะ <giggles>
เหม็นอันแสนเหม็น <laughs> หมูไม่อาบน้ำ
แสนเหม็นก็บ้าแล้ว
หมูไม่อาบน้ำ2 วัน
เดี๋ยว คืออะไรเหรอหมูไม่อาบน้ำไม่เห็นรู้จักเลย
หมูขวัญนี่แหละไม่อาบน้ำ
ฮึบ บ้าหมูขวัญอาบน้ำทุกวี่ทุกวันอยู่ไหนอะเนี่ยปุ่ม เอ๊
ไหนวะ
เอ๊ะเอ๊ะกระโดดปลากลัวไปก่อนข้างบนนี้ปะ ไม่ใช่นะไม่เห็น
เอ๊ะ หรือว่าอยู่ในเตาเผา
อยู่ข้างในหรือเปล่า ในเตาเผาเหรอไม่ใช่หรือว่าอยู่ข้างล่างเก้าอี้มอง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 เข้าไปให้มันหลุดโลกอ้าว
เฮ้ยอันนี้ทำมันแปลกๆเนี่ย
ใช่ๆเราก็มีความสงสัยอันนั้นเหมือนกันแต่แบบ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่ามันไม่มีผม
มันไม่ใช่เธอ มันเป็นแค่เงาเธอ
เอ๊ะจะทำไมมันถึงไม่มีผมแค่ตรงนี้
มันเป็นเงาข้างล่าง เขาทำให้มันไม่มีหรือเปล่า หรือว่ามันจะใช่ไม่ใช่นะมันไม่ได้เป็นรูเข้าไปอะ
นี่มันวางพรมวินไว้อันหนึ่ง
ไม่รู้เหมือนกัน เป็นแนวไงเป็นสไตล์ของเขาอะ <chuckles> อันนี้ไม่มีอะไรค่ะใต้อันนี้มีไหม ไม่มี หมวดนี้ก็ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีเอ้า
ไม่มีไม่มี เดี๋ยวนะนั่นมัน baby baby โอ้หรือเปล่าเฮ้ยเขาเจอแล้วนี่หรือเปล่า
ไหน
ข้างหลังนี้หรือเปล่า ไอ้
ไหน
ตีเขาทำไม นี่แหละข้างหลังนี้แหละแต่กดหามุมกดไม่ได้
อ๋อเนี่ย
เว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยกดไม่ได้
เอ๊ะ
อ๋อเดี๋ยวนะมุมปุ่มมันอยู่ตรงไหนวะ
มัน ยังไม่เห็นปุ่มอ่ะ
เขาก็ไม่เห็นแต่มันดูมีความเป็นไปได้อะเธอเพราะมุมอื่นมันเป็นเหมือนไม้ปกติมีมุมนั้นแหละที่ดูน่าจะมีรูเข้าไปข้างใน
เห็นแล้ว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 
ใช่ไหม
นี่
เอ้า ชนะแล้วเหรอโอ้โห
เป็นไง อ้าว เอ้า10 นาทีไวไปไหมพอตัดสบายเลยเนี่ยไม่ต้องตัดแล้ว
<laughs> สบายบือกันเลยทีเดียวโอ้โหแต่พี่ขวัญชอบนะแต่แบบมันง่ายเกินไปก็จริงแหละเออมันง่ายไปแหละแต่ว่าชอบเขาสร้างด่านสวยดีชอบ
easy ไปปะเนี่ย ง่ายมากอ่ะ แบบไม่ต้องใช้ sense อะไรมากมายคือแบบ
<chuckles> อยู่ๆก็แบบแปะไว้ข้างผนังอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
easy อ่ะ
<tsk> มันง่ายเกินไปอะครับวอนผู้สร้าง map นะคะทำให้มันแบบมีซ่อนแบบเยอะกว่านี้หน่อยนะคะหรือไม่ก็แบบปุ่มหลอกหน่อยก็ดีอะไรอย่างงี้นะคะ <chuckles>
ใช่แบบมันก็มีแบบมุกเดิมๆอ่ะคือแปะไว้บางทีก็แค่ซ่อนเอาไว้ใต้ดินเนี้ยแค่มองดีๆก็เจอแล้วจริง่
ใช ใช่
ๆนะแต่ก็นะ
อุ๊อแต่ก็สนุกด
เดี๋ยวเด็กก็จะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวียากไปพี่ก็บ่นง่ายไปพี่ก็บ่นนะ
<chuckles> ใช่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  <chuckles> แต่ก็สนุกดีค่ะรอเล่น map ต่อไปอยู่นะคะผู้สร้าง
โอเคไปแล้วนะครับผมวันนี้ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่พีกับพี่ขวัญด้วยนะครับไปนะ
ครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย